จั่งใดพี่น้อง ทางนั้นก็ฮ้อน คือทางนี้บ่หือ อันนี้คือมาฮ้อนแท้ อาบน้ำแล้วสองรอบยังฮ้อนอยู่
ไป ขึ้นรถ
เรากำลังจะไป
ไปงานพี่น้องจ๋า
เอาใส่กระเป๋าไว้แน่ อายเด้
งานไม่ใช่ว่างานการ์ดเชิญแต่งงานนะ เป็นงานวัด งานบุญ
อันน่ะ ยกยอช่อฟ้าประตูโขง พี่น้องจ๋า
บ้านแม่ต้า
บ้านนาบ่อเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้รับเกียรติ <laughs> เฮาก็ได้รับเกียรติ โอ้ย
เขาเรียกว่ารับเชิญ มึงจะเกลียดทำไม
อ๋อ บ่ จับ
ไม่
จับให้ก็เดี๋ยวเด้ สลัดผักมึงนี่
ไป ออกรถ
โอ้ย จับดีๆ ก็ปลาคอน
งานเขาเจ้าได้ยินว่ามีรถแห่พี่น้องกลางเว็น ยามมื้อแลงมาก็มีการครบงาน มีวงดนตรีในบ้านเขาเจ้าเอง แล้วก็มีหมอลำเรื่องต่อกลอนนั่นเอง
บ่ได้ต่อกลอน
คันบ่ต่อมันสิสอดแจ้ง
ลำเรื่องเบิดเรื่อง
อย่าบอกว่ามื้อแลงมึงจะไปอีก
เอ้า แล้วกูนัดกับผู้บ่าวแล้วแหละ แต่เมื่อวานนี่ ผู้บ่าวบอกว่าเจอกันเด้อหน้าฮ้านว่าซั่น เอ้า
พี่น้อง บ่าวหมีก็หังกับมาแต่หาเห็ด ตื่นตั้งแต่ตี 4
มึงได้นอนอยู่ กูถามแค่นี้
นั่งจนว่าขาลา
มึงได้นอนอยู่ หึ เมื่อคืนนี่นะ กูนอนบ่หลับนะ
ย่างจนว่าขาลา
หลานสาวส่งอันรูปเห็ดปวกมาอยู่อ่ะเมื่อคืนนี่ โอ้ย
ว้าย งู งูขดอยู่ในข้างทาง
บ่ได้ผู้ที่
เออ มื้อแลงอะ มันก็จะได้รับเกียรติ มางานโรงเรียน
เขาเจ้าสิจัดก่อน
เอาจัดก่อนบ่
แม่น
เอา
บ่ได้อยู่
ใช่ว่าถูกเชิญ
เออ ก็เชิญมาร่วมนั่งเชียร์ บ่ได้ดอกพี่น้อง ได้สิอดใจบ่ไหว มีแต่ผู้บ่าว มีแต่ผู้หล่อๆ
มันเป็นวอลเลย์บอลแม่นบ่ บานตีนั่นเอง
บานส่ง มีบานคืออีแม่ซอนเด้ อีแม่ซอนไปกับไผบาดนี้
จักแล้ว ไปพ้อกันในงานพุ้นล่ะพี่น้องเนาะ
สมทรงนี่ต้องหาเอง
สรุป สรุปเชิญกูไปไหนฮะ มาทำไมเงียบปานป่าช้า กูจะไปกินที่วัดดีกว่า มันมาถึกที่อยู่บ่
บ่แม่นทางนั้นบ่ ทางนั้นคือหลายคนเด้
เชิญมานี่คือบ่มีฮอดคน ข้อยบ่กล้าเข้าไปกินนำเด้อ หลายคนเพิ่นว่าเชิญมาอันเฮือนพ่อบ้านว่าซั่น เฮือนพยาบาล เอ้า มาคือบ่เห็นมีผู้รับแขก บ่เห็นมีผู้อันมีแขกมีหยัง
แม่น่ะก็บ่เห็นครับ
ปกติถ้าเขาเชิญมาเฮือนพยาบาลมันต้องมีผู้รับแขกแล้วว่า
ก็มีแล้ว เขาบ่จักเฮา
อ้าว
ผู้ฮู้จักก็แม่ตา
ไม่รู้จักแล้วเชิญมาทำไม
ก็แม่ตาเชิญมา แต่แม่ตาบ่อยู่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นไปวัดพุ้นบ่ อ๋อ พากันมายืน ปะปะปะ อันนี้ละคนของเรา สรุปแล้วแล้วก็มานั่งสะลอสะแลน โอ้ย กูกลับแล้วนะ กูกลับแล้วนะ เอาถือเอา กูไม่อยู่แล้ว เอา
อายเด้
กูจะไปกินที่วัด
กูไปมีเกลียดอยู่อันโรงเรียน กูบ่ได้ก็บอก
กำลังมา แม่ตากำลังมา
มันแม่นว่าแล้วก็ส่งที่พุ่นก็ได้ เออ ไปส่งเฮือนเรา แม่ตาเป็นผู้เชิญ แม่ตามาส่งก็ได้
อ้าว พูดเชิญบ่ได้อยู่
พูดเชิญมาที่เฮือนเราเนาะ
มึงจะเอาไง เอา กูได้บัตรเชิญ กูก็แต่งตัวหรูหรา <laughs> มาแล้วแม่ยืนเซเวอยู่ ไม่สมกับการที่รอคอย อุตส่าห์อดข้าวมาพี่น้อง ไปหาเห็ดปวกมาแกงเต็มหม้อ อดข้าวว่าสิมากินอยู่พี้
แกงเห็ดปวกก็มีอยู่ในหม้อนั่นพี่น้องจ้า
หวังหางท้องว่าสิมากินข้าวปุ้นแซ่บๆ
แบบว่าเซิร์นเนาะ
เฮ้ย ต้องทานกินข้าวบ่
ยัง
เฮ้ย เบิดแล้วแกงเห็ดนะ
แกงเห็ดปวกเต็มหม้อบ่ได้กินก็ยังว่า
มันบ่ทันแกงเห็ดปานนั้น
ได้หลายเติบบ่ซะ เขาแกงหนึ่งบ่
ไปเบิดเฮือนแยกไผไปไผไปมัน เอื้อยอะเกือบเต็มกระต่ามีแต่ดอกจูม
กูอยากได้ดอกต้น
ซุมข้อยน่ะก็หลายคนน่ะได้เก็บหมู่หนึ่ง
โอ้ย
ไปกินอันห่อศพมาเลย
ต้นใบหมากตูมแล้วซะ
บ่แล้วลูกเตี้ยว่าจัก
ใหญ่โพด
เป็นโมงเป็นโมงอยู่
เอ้า
นั่นน่ะก็สิเป็นงานบุญพี่น้อง
เขาเจ้าคือแนมแบบแปลกๆ หึ
และแล้ว เวลานั้นก็มาถึง
อยากดีอยู่นะ มึงกินวังเวียงมาแล้ว มันอยู่วังเวียงพุ่น
ไผ
แม่เตะ
ให้มันอยู่พุ่นแล้ว ไปเพิ่นมาเซิญแล้วก็ได้ เพิ่นให้เกียรติแล้วก็เข้าไปนะแม่
ไปกินกับลาบ
สาครเอารถไปจอดไว้พุ่นนะ
นี่จอดเนี่ยมันโฮม
บ่ มันสิแดดเลย บักใจเอารถมาจอดให้กูพี้ เอามาทางพี้
มีอะไรให้กิน ไปดูงานก่อน
กูสินั่งฮอตบอย มา
เจอถ้วยแจ่วมันจะนิ่งออกมาเอง
บ่าวมีนะ คนพอหน้าผาพอพื้นพี่น้อง คนมีหน้ามีตา
อ้าว
นางสิใส่ระดับแสน
เราต้องดูงานก่อน ถ้างานโอเค แสนสองแสนก็ไม่เป็นไร
ถ้างาน
ถ้างานไม่โอเคเนี่ยก็ 10 20 ก็น่าจะพอแล้วนะ
ดอยเด้อ
มันเอาออกบ่ได้เด้ ก่อนเราจะใส่ ยังบ่ได้ใส่ ก่อนสิใส่ก็ต้องกินก่อน ถ้าว่าโอเคก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าไม่โอเคก็ 10 20 น่าจะพอ
กันกินนั่นกันกิน
คิวต่างประเทศมา
ได้แต่เย็นเนาะ
คิวฝรั่งมาก
อยู่ในนี่เย็น
พี่น้องได้เข้างานเลย ได้รับเกียรติเข้ามาในงาน
สูง แล้วมากินเฮือนแม่บ้านอย่างสูง
แดดวิทย์ได้นะ แดดวิทย์ก็ออก
บ่ อีเอื้อยมันอันไป มันอยู่ไสสะเดียวนี่อีเอื้อยนะ
เฮ้ย เอาน้ำเย็นมานะ
ลืมสังเกตนางงาม
มึงคือกล้ามาจ่อย เพื่อผู้ชายอยู่เต็มโรงเรียนอยู่
เดี๋ยวจะไปหาผู้ชาย
ฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวเมือ จังนั้นสิบ่ทันเขา จังนั้นเขาสิโหมาผิดได้นี่
อัพเกิดสร้างมูลเคลมเลยสิ
เขาแล้วจะหาเขาก็โหมาพี้
เขาจะสิเอายกโซฟาขึ้นเลย
เฮือนบักใบแล้วว่าอันนี้นะ เออ แม่นนั่นแหละ
เห็นบ่ เอาออกในห้องเลยเด้
สิฮ้อนหยัง ลมก็ได้เข้าเต็มที่ อ้าว
ไฟคือบ่มี
อ่ะ เชิญรับประทานได้ทุกคน
อาหารว่าง
มันดีมากเลยอ่ะ
กินน้ำไปก่อนนะ
น้ำคือน้ำเย็นกินอยู่ ธรรมดาซื้อน้ำแข็ง
เป็นหิวเด้
อ้าว ย่อมาก็ย่อมาแต่ในหั้นเนาะ บ่ย่อมาพี้จักเทื่อ
เป็นเพราะมึงนั่นแหละ กูว่าสิกินแกงเห็ดแซ่บๆ ก็โทรนำมา มา มา ไปกินอยู่งานเลี้ยงว่ะ
เอาส่งซอง
ตอนนี้อารมณ์ขึ้นแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้กิน
อ้าว อารมณ์หิว ทุกก็ต้องเข้าใจว่าอารมณ์มันหิวข้าว
หิว บ่หิวแล้วไปแต่ตี 4
พี่น้องเอ๋ย กูละแนมเขากินอยู่วงในนะ กูละกลืนน้ำลายนำดิเกือกเกือกอยู่เดี๋ยวนี้ กูสิอิ่มน้ำลายอยู่เลย โพดโพ
ไปซื้อน้ำกินนะ
จอยบ่นี่
เขาเลยคุยเอาคุย
นี่นะ ให้พี่อ้ายนี่ไปซื้อ เอาเงินให้ลาว
ซื้ออะไร ซื้อน้ำอ้อย
น้ำอ้อยเลยเฮ้ย
น้ำอ้อยนะมีอยู่แล้ว
ซื้อขนมมากินรองท้องไว้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวเอาเงินฟาดเดี๋ยวจะบอก
สาคร ซื้อเขากินแน่ เขาบ่มีเงินน้อย
แจกคนละใบ คนละใบ
มา มา มา
ใส่ซอง
นี่ไง ใส่ซองอันนี้
5,000 5,000 10 บาทเด้
ไป โอ้ย ไผสิไปซื้อเลยนะ ตกน้ำมันน่ะได้เงิน
โอ้ย พรซื้อกินได้
บ่มีจอกยางบ่ หึ บ่มีจอกยางบ่
ใส่ลงไป ค่อยเย็น
โอ้ย คันมีจอกยางนะ นี่น่ะ นี่ ไปนี่ ไป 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 พี่อ้ายไปซื้อ สิมาว่าวได้ กูสิกินน้ำอ้อยพอแฮง <laughs> ไป ไป พี่อ้ายลงไปเอาน้ำอ้อยมา มา <coughs> นี่ นี่
10,000 บ่ได้ ข่อยสองจอก
จอกละ 5,000 เอ้า ยังยืนงง
ซื้อเองกินน้ำมาซะแหละ
เอาซื้อนำกันนั่นล่ะ
เอาจักจอกนี่
นับคนดิ
เอาคู่คนเนาะ
กะสั่งมากินล้วนแป๊บเดียวนี่
เออ เขาจะสิไปคุณ
พี่น้องเอ้ย ทีมนี่บ่มีความลับในทางนี้ มีแต่ความจริง
มีเงินไป 5,000 ติดหนี้พ่อเฒ่าไว้ก่อน
เอามาให้ข่อยพี่ เราบ่เอาดอก
ส่ำนั่นก็มาติดหนี้พ่อเฒ่า ยาบเข่า เฮ้ย จักหน่อยหงายลงนี่ กูปะสิบ่ได้มาฟังลำเรื่องซะ
ที่กูจะหงายเพราะกูหิวข้าวนั่นแหละ
เออ ไปย่างมันลงจักชั่วโมง
10 โมงกว่าพี่น้องเอ้ย พากันหางไว้ บ่โทษอันเจ้าภาพดอก เฮาโทษตัวเฮาเองนี่แหละ เฮาโง่ เฮาโง่ที่รับซอง
ใส่ลายที่นี่
เอา เอา
จก หาสิจก
สูนี่เนาะ ใส่เฮยซองหั่นนะ
ดี บริสุทธิ์เลย
ดีแต่ซองยังบ่ทันได้ติด
เรื่องทำบุญนะฮะบ่เกี่ยงพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องหิวข้าวนะครับ บ่
เฮ้ย เขาบ่เข้านะ
เออ ลมมาแล้ว
เข้าไปโลดเฮ้ย คันมึงหิว
แล้วนี่นะ อุ้ย อยู่
ไปโลด มึงเข้าไปซะ เดี๋ยวมึงออกมา มึงสิบ่เห็นกู มึงเป็นยังไงความรู้สึก ฮะ
บ่โอเคบ่
รู้สึกยังไง
กูไม่ได้โทษใคร กูโทษมึง ที่มึงชวนกูมา กูจะกินแกงเห็ดอยู่แล้ว
อีเชี่ยนี่ สัตว์มึง
วันนี้แม่ก็ตักแกงเห็ดมากินแล้ว ผมสะอาดเขาลองแล้ว
ตักมาบ่ บ่ทันสุกบ่
ตักมากินพี่
ที่เฮือนนี่ก็แกงอยู่เฮือนแกง
พี่น้อง กูเมื่อยเด้ มึงจะหายทำไม
หิวน้ำ
ฮะ
ข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กิน ให้ไปซื้ออะไรก็ไม่ได้
พี่อาจจะเป็นเจ้าสื่อเนาะ
มันบ่มีอีหลีเด้
น้ำอร่อยอารมณ์มาฟาด มันหลอกเป็นหยัง
บ่มี
เป็นหยังสิบ่มี
ไปเลย บ่ต้องกินแล้ว หมดอารมณ์แล้ว
เสียแล้ว เบิ่งบ่สิซื้อ มันแล้วมันบ่มีอีหลี
เพิ่นสิย่างแล้ว
แต่เมื่อคืนนี่ข้อยว่าข้อยสิกินจักจอกยังบ่มี
กูเปลี่ยนใจกลับได้ไหม
จอยก็เข้ามาในครัวก็แล้วเลย ให้จอยก็ไปหัวแล้วเลยจอยก็ได้
เฮ้ย ทางนั้นมันทะลุกูว่าอยู่
โอ้ เออ
เออ มึงไปดู
ไปว่าแนวใด
อ้าว มึงไปจอบเบิ่งซื่อ
ๆ บ่เจ๊
ว่ามันฮอดขั้นใด
บ่ ดิบก็ใส่ถุงน้ำมือปิ้งอยู่เฮือนเฮา
ไปทะลุเลย ไปแบบได้ผู้คนไปทางหลัง
เออ เขาย่างเข้ามาในทะลุ แนมเห็นหมดเลยใน
ถ้าตั้งแต่อันถึงบ้านเซินมาเฮาก็ยังบ่เคยแบบว่า
มันก็เคยพ้อบ่
บ่เคยแบบว่าสิผิดคิวปานใดนะ
บ่ แต่ว่าเคยได้แบบไปงาน
เคยก็ส่วน
ไปงานแล้วก็แบบว่างานศพงานหยังไปแล้วไปนั่งถ่าแล้วบ่ได้กินข้าว
ช่วงเครื่องมาเสื่อมหมด
บ่เคยไปติ
บ่ทันกินข้าว
ไปเทื่อนึงเลย ห้วยม่วงบ่แม่นบ่
เออ เคยไปบ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ย
ไปนั่งถ่าเซเว่
ไปห้วยม่วง
ไปโมบุญ โมบุญแล้วเพราะว่านั่งเฮ็ดสาบงะอยู่ หิวข้าวจนสิตาย จนได้ไปกินอยู่ปากซอง
ยกไปจังแม่นตึกเข่งบ่
จนได้ไปกินอยู่หั่นกกแต้บ่
ยกผ่าน
อ๋อ
อยู่ห้วยม่วงไผไผได้ไป
พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละยกกายอยู่ไวๆ
กุหลาบกูจืด
อันนี้ก็ยกมาสองรอบเนาะ ไปวางนั่น
เอา
ไม่ได้วาง
ใช้งานแจกข้าวกันนะ
เออ
น่าจะยกมาที่นี่เนาะ ก็น่าเฮ้ย ส่งซองแล้วก็ไปนะปะ เอาซองให้
ไปทางใดก็ไปเนาะ
ไป
โอ้ย
ก็สิไปแหกหน้าแม่ตา
เอา
แม่ตาเขาเป็นคนหับ
เราอุตส่าห์เฮ็ดมาให้กินพัดสินี
หน้าแม่ตาก็สร้างแล้ว
บ่กินจักเล็กจักน้อยแล้วก็ไปเฮือนแม่ตา
หน้าแม่ตากูก็สิไปกินอยู่เฮือนแม่ตา
ผ้าหนึ่งก็จบ
อ้าว ทีมนี้บ่ได้มีความลับนะ โพดโพ